ข้อนี้ในส่วนของฟิสิกส์ของไหลนะครับ บอกว่าท่อประปานะครับที่ต่อเข้าบ้านมีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่สองเซนติเมตรนะครับ แล้วก็เป็นความดันสมบูรณ์ของน้ำอยู่อยู่ที่สี่คูณสิบกำลังห้าปาสคาลนะครับ ท่อที่ต่อขึ้นบนชั้นสองของบ้าน ซึ่งอยู่สูงจากชั้นล่างอยู่ที่ห้าเมตรนะครับ มีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่หนึ่งเซนติเมตร ถ้าอัตราเร็วของน้ำที่ไหลเข้าบ้านสี่เมตรต่อวินาทีนะจงคำนวณหาความดันสมบูรณ์ของน้ำที่ชั้นสองของบ้าน อ่ะถ้างั้นเรามาดูนะครับว่าลักษณะของบ้านหลังนี้มันเป็นยังไง คือบ้านหลังนี้ถ้าพูดตรงๆนะครับ ก็คือบ้านหลังนี้เป็นบ้านสองชั้น ถ้างั้นถ้าเป็นบ้านสองชั้นจะมีลักษณะประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวพี่สเก็ตภาพนะครับ อ่ะดูนะ บ้านสองชั้นจะประมาณนี้ก่อนนะครับ นี่ มันจะมีชั้นบนกับชั้นล่างถูกไหมอ่า แล้วมันก็จะมีท่อเข้ามา ถูกไหม เข้ามาเป็นน้ำประปาเนี่ยวิ่งเข้ามาในบ้าน ถูกไหมครับ เสร็จปุ๊บไอ้น้ำเนี่ยมันก็จะมีท่อขึ้นมาข้างบน ถูกไหมอ่าแล้วความสูงตรงเนี้ยเขาบอกมาให้ว่า ชั้นบนชั้นล่างเนี่ยมันสูงอยู่ที่ห้าเมตร อ่ะ อันนี้คือข้อมูลที่ให้มานะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ท่อประปาที่ต่อเข้าบ้านเนี่ยมีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่สองเซนติเมตรนะครับ แล้วก็มีความดันอยู่ที่สี่คูณสิบกำลังห้าปาสคาลนะครับ ท่อที่ต่อขึ้นชั้นบนเนี่ย สูงห้ามีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่หนึ่งเซน แสดงว่ามันลดลงแล้วนะ ถ้าอัตราเร็วของน้ำที่ไหลเข้าบ้านอยู่ที่สี่เมตรต่อวินาที โอเค ถ้างั้นข้อมูลที่เรามีนะครับ อันดับแรกก่อนเลย พี่จะคิดจากสูตรนี้ก่อน เบื้องต้นนะครับ ตัวนี้พี่จะมาจากสูตรนี้ครับ สูตรความต่อเนื่องครับ สูตรความต่อเนื่อง A กับ V คูณกันนะ A กับ V คูณกันนะ มันก็เท่ากับ A สอง V สอง นะ สูตรนี้ก่อน สูตรนี้ก่อน ถ้างั้นอันดับแรกก่อน ถ้ามาดูนะครับ ก็คือ เอ หนึ่ง ของพี่เนี่ย จากโจทย์ข้อนี้ที่มันให้มาเนี่ย มันคืออะไรครับ มันบอกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางที่เข้ามาตรงนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเส้นผ่านศูนย์กลางที่ต่อเข้าบ้านนะ ตรงนี้นะ ตรงนี้ท่อนี้นะ เส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่สองเซนติเมตร แต่พอต่อเข้าไปในบ้านแล้วขึ้นมาข้างบนเนี่ยครับ นี่ท่อเนี้ยท่อเนี้ยที่ขึ้นมาข้างบนเนี่ย เส้นผ่านศูนย์กลางตรงนี้ครับ เส้นผ่านศูนย์กลางตรงนี้อยู่ที่เขาบอกมาว่าหนึ่งเซนติเมตร เส้นผ่านศูนย์กลางนะ พี่ใช้สัญลักษณ์แบบนี้นะ ถ้างั้นพี่จะต้องคิด เป็นรัศมี อ่า พี่ต้องคิดเป็นรัศมีนะครับ ถ้างั้น เอ หนึ่ง กับ เอ สอง ของพี่ เอ หนึ่ง พี่ให้เป็นกรณีที่อยู่ท่อข้างล่างที่ไหลเข้ามา ส่วน เอ สอง เนี่ยเป็นท่อที่ขึ้นไปข้างบนบนบ้าน นะครับ ถ้างั้นตอนนี้สิ่งแรกที่พี่จะได้ก็คือ เอ หนึ่ง เนี่ยพี่ให้กรณีข้างล่างเป็นเบอร์หนึ่ง ข้างบนเป็นเบอร์สอง ถ้างั้นพี่มาอย่างนี้เลยนะ เอ หนึ่ง ของพี่นะครับ มันก็จะมาจาก พาย r กำลังสอง ถ้างั้นถ้า พาย r กำลังสองข้อเนี้ยมันก็คือคูณหนึ่งกำลังสอง เพราะรัศมีของสองเซนติเมตรก็คือหนึ่งเซน ถูกไหมนะ แล้วก็คูณได้อะไรครับ ก็โจทย์ข้อนี้มันกำหนดมาให้นี่ไง อัตราการไหล ของ ตัวที่มันเข้ามาเนี่ย มันคือสี่เมตรต่อวินาทีคืออย่างนี้ถ้าโจทย์ข้อนี้นะถ้าพี่กำลังจะคิดข้อนี้นะครับพี่อาจจะต้องแปลงเซนติเมตรตรงนี้ ให้กลายเป็นเมตรก็ได้ เนี่ยมันก็จะมีผลกับไอ้ตัวเนี้ย แต่ไหนๆจะทำแล้วพี่บอกก่อนยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเซนหรือเมตรเนี่ยถ้าพี่ปรับเป็นหน่วยเดียวกันเป็นเมตรเนี่ย มันก็ต้องไปปรับอีกฝั่งหนึ่งด้วยก็คือ เอ สอง ก็ต้องปรับด้วย ถ้างั้นคือถ้าปรับทั้งคู่เนี่ยเดี๋ยวไอ้ผลที่มันเปลี่ยนจากเซนเป็นเมตรไม่ว่าจะคูณสิบกำลังลบสามหรืออะไรก็แล้วแต่หรือลบสองอะไรก็แล้วแต่ยังไงเดี๋ยวมันก็ตัดกันอยู่ดีถ้างั้นข้อนี้พี่ fix เลยว่าเฮ้ยถ้างั้นถ้าเป็นรัศมีตรงเนี้ยพี่ใช้เป็นเซนนะ แต่อัตราเร็วพี่ใช้สี่เมตรต่อวินาทีไปเลย แล้วเดี๋ยวยังไงอัตราส่วนมันออกมาเท่ากันเองอยู่แล้วครับเพราะยังไงตรงนี้ก็อัตราส่วนแต่เราต้องรู้ว่าหน่วยที่เราใช้ตรงนั้นนะมันคือหน่วยอะไร แค่นั้นเองถ้างั้นไม่ต้องไปแปลงหน่วยก็ได้ถ้าเราเข้าใจตัวนี้นะเพราะยังไงหน่วยของการแปลงที่เราเอาเข้ามาคูณเป็นสิบยกกำลังลบอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยเดี๋ยวยังไงมันก็ตัดกันอยู่ดีทั้งซ้ายและขวา โอเคนะครับถ้างั้นตัวนี้พี่ละไปเลยนะพี่เปลี่ยนจากสองเซนเป็นหนึ่งเซนไปเลย และอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องเป็นเซนไปด้วยนะครับแต่ความเร็วใช้เป็นเมตรต่อวินาทีถ้างั้นตัวนี้ก็จะใส่เป็นสี่ โอเคนะเป็นอัตราเร็วของน้ำนะครับโอเคถ้างั้นตัวนี้ เอ สอง ก็คือตำแหน่งที่ท่อข้างบนถ้างั้นมันก็จะกลายเป็นพายคูณได้ใครครับหนึ่งส่วนสองถูกยกกำลังสองที่ต้องเป็นหนึ่งส่วนสองเพราะมันคือครึ่งเซน เพราะเส้นผ่านศูนย์กลางมันหนึ่งเซนแต่อันนี้คือรัศมีท่อ โอเคนะครับถ้างั้นตรงนี้ คูณใครมันก็จะติด วี สอง ก็คือความเร็วของน้ำ ที่จะขึ้นไปชั้นบนน่ะเท่าไหร่ โอเคนะถ้างั้นตอนนี้ถ้าพี่คำนวณจากตัวนี้นะครับพี่สามารถตัดพายทิ้งได้ โอเคไหมและอีกหนึ่งกำลังสองหายไปอยู่แล้วไม่มีปัญหาถ้างั้นชุดนี้นะครับก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสี่ ถ้างั้นพี่ก็เอาสี่ที่หารเนี่ยย้ายหารไปคูณอีกฝั่งหนึ่งก็กลายเป็นสิบหกถ้างั้นคำตอบข้อนี้เนี่ยสิ่งที่พี่ได้ตอนนี้ก็คือ v เบอร์สองของพี่อะ เท่ากับสิบหกเมตรต่อวินาที อันนี้คือความเร็วของน้ำนะครับบริเวณชั้นสอง โอเคนะบริเวณชั้นสองนะครับก็คือน้ำจะวิ่งจากการเปลี่ยนท่อ เปลี่ยนท่อนะ ด้วยความเร็วกลายเป็นสิบหกเมตรต่อวินาทีเพราะว่าท่อมาทีแรกมันท่อใหญ่ แต่พอมันเข้าบ้านด้วยความเร็วมาเนี่ยท่อมันถูกบีบให้เล็กลงแต่สมการการไหลของต่อเนื่องของปริมาณน้ำที่วิ่งเข้ามามันไหลแบบต่อเนื่อง เออถ้างั้นถ้ามันไหลแบบต่อเนื่องเข้ามาก็คือความเร็วของน้ำต้องพุ่งได้แรงขึ้น โอเคนะอ่ะทีนี้มาเข้าในสูตรของแบร์นูลี่นะครับ ก็ต้องมาดูต่อว่าถ้าข้อนี้ต้องการว่าความดันเนี่ยที่ชั้นสองจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เราก็ใช้สูตรมันมาเลยถ้างั้นสูตรของแบร์นูลี่ว่าไงครับ ถ้าดูจากตัวนี้นะสูตรของมันก็จะมีตรงนี้ครับ พี หนึ่ง บวก rho G H หนึ่ง บวกหนึ่งส่วนสอง rho V หนึ่งกำลังสอง โอเคนะอันนี้คือ step ที่เป็น step ที่หนึ่งก่อน ว่ามีทั้งความดันเท่าไหร่นะแล้วก็มีลักษณะของความหนาแน่นที่มีผลต่อลักษณะของความดันของความสูงถูกไหมแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นส่วนของความดันที่มีผลมาจากความเร็วของน้ำโอเคนะอ่ะถ้างั้นข้อนี้ step ที่สองนะครับก็มาเทียบสูตรเดียวกันเลย พี สอง บวก rho G H สอง บวกหนึ่งส่วนสอง rho V สองกำลังสอง โอเคนะครับอ่ะถ้างั้น อันดับแรกสุดเลยเนี่ยโจทย์มีอะไรมาให้บ้าง ก็มาลองดูถ้างั้นโจทย์บอกไอ้ตัวนี้ก่อนเลย อันดับแรกคือน้ำที่มาในท่อเนี่ย step แรกมีความดันสมบูรณ์มาให้แล้ว นี่ไง นี่ไง สี่คูณสิบกำลังห้าปาสคาล คือโจทย์ข้อนี้กำหนดมาให้แล้วว่าไอ้ความดันของน้ำที่วิ่งเข้ามาตรงนี้เนี่ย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 เข้ามาจากนอกบ้านวิ่งเข้ามาเนี่ยมันมีความดันอยู่แล้วครับ ถ้างั้น พี หนึ่ง พี่มี step ละ พี่ก็ใส่ลงไปเลย สี่คูณสิบกำลังห้า นี่คือ พี หนึ่ง แล้วก็บวกด้วยอะไรครับ rho G H แต่คำถามก่อนไอ้ H ตัวที่หนึ่งของพี่อ่ะพูดตรงๆนะมันเป็นท่อที่วิ่งมาตามถนนใต้ถนนเลยวิ่งมาแล้วมันกำลังจะเข้าบ้าน ถ้างั้นคือท่อน้ำประปาทั่วๆไปเนี่ยมันจะติดถนนมาเราจะถือความจุดความสูงตัวนี้ครับเป็นศูนย์ ถ้างั้นพี่ก็จะให้ความสูงของไอ้ตัวแรงดันน้ำตัวนี้เป็นศูนย์ณตำแหน่งที่หนึ่งก็คืออย่างที่พี่บอกก็คือ step หนึ่งคือชั้นล่าง step สองคือขึ้นไปอยู่สูง จากพื้นห้าเมตรถ้างั้นตรงนี้ step นี้พี่ตัดตรงนี้ทิ้งไปเลยเป็นศูนย์ไปซะ เพราะความสูงของน้ำไม่มีผลเพราะอันนี้มันวิ่งมาตามพื้น โอเคนะถ้างั้นพี่ใส่ศูนย์ลงไปเลยนะหายเรียบ และอีกตัวหนึ่งก็บวกด้วยความเร็วข้อนี้มันมีความเร็วที่วิ่งเข้ามาไงครับ ถ้างั้นข้อนี้พี่ก็ใส่ตามสูตรนะครับหนึ่งส่วนสองโรของน้ำโดยปกติเนี่ยความหนาแน่นของน้ำโดยทั่วๆไปก็คือ หนึ่งพัน ถ้างั้นข้อนี้ก็คูณ หนึ่งพัน ก็ได้หรือสิบกำลังสามเข้าไปเลย แล้วคูณกับความเร็วที่น้ำตอนแรกเข้ามาโจทย์บอกมาตั้งแต่ต้นแล้วที่คำนวณสมการการไหลต่อเนื่องเนี่ยคือสี่ถ้างั้นข้อนี้พี่ก็ใส่เป็นสี่เมตรต่อวินาทีใส่ลงไปได้เลย จับยกกำลังสอง เสร็จฝั่งที่หนึ่ง ในสถานะที่หนึ่งจบแล้วนะครับทีนี้ไปดูสถานะที่สองสถานะที่สองของมันก็มาดูว่า P เบอร์สองพี่ไม่รู้เพราะ P เบอร์สองนี่แหละเป็นตัวที่พี่ต้องการหา นะครับ อ่ะถ้างั้นตัวนี้มันมีน้ำที่สูงขึ้นกว่าเดิม กี่เมตรล่ะห้าเมตรถ้างั้นตัวนี้เป็นผลจากความสูงก็เอาเป็นโลก็คือสิบกำลังสามคูณ G ก็คือคูณสิบส่วน H ตัวนี้พี่ก็ใส่เป็นห้าเมตร โอเคนะครับเป็นห้าเมตร แล้วก็บวกตัวนี้ ถ้างั้นก็ใส่ลงไปตรงนี้เป็นหนึ่งส่วนสองโลก็คือสิบกำลังสาม แต่คูณ v เบอร์สองกำลังสองเนี่ยพี่เพิ่งคำนวณมาตะกี้คือเลขอะไรครับสิบหกเนี่ยเอามาใส่ตรงนี้ไง สิบหกกำลังสอง เข้าใจไหมว่าทำไมเราถึงต้องหาความเร็วของน้ำณชั้นสองก่อนเพราะไม่งั้นมันจะมาติด v ตัวนี้ยังไงก็ต้องมาหาอีกรอบอยู่ดี โอเคนะครับถ้างั้นจากสมการที่เห็นเนี่ยมันก็จะติดตัวแปรแค่ตัวนี้ตัวเดียวครับ p เบอร์สองและ p เบอร์สองนี่ก็คือคำตอบที่เราต้องการถ้างั้นสิ่งที่เราได้จากการตั้งสมการตรงนี้ไม่มีปัญหาแล้ว หนูสามารถหาคำตอบได้แล้ว ถูกไหมถ้างั้นก็แค่คิดเลขแล้วก็ย้ายสมการ ฝั่งที่มันอยู่กับ p เบอร์สองมันเป็นบวกทั้งวะถ้างั้นหนูก็ย้ายไปลบอีกฝั่งก็จบนะครับถ้างั้นข้อนี้คิดเลขให้แล้วนะครับเบ็ดเสร็จเลยนะไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับทุกอย่างคิดตามคำนวณตามตัวเลขได้ตามปกตินะครับแล้วก็ย้ายสมการธรรมดาเลยถ้างั้นสรุปเลยนะครับ ข้อนี้ p เบอร์สองคำตอบได้ สองจุดสาม คูณสิบกำลังห้าปาสคาล โอเคนะครับ อ่ะโอเคนะเรียบร้อยนะครับถ้างั้นตัวนี้เป็นความดันสมบูรณ์เลยนะครับเพราะว่าโจทย์เริ่มต้นมาให้มันให้มาสี่คูณสิบกำลังห้าเนี่ยเป็นความดันสมบูรณ์ถ้างั้นข้อนี้ก็ถ้าต้องการจะไปคิดก็ไปหักล้างจากความดันบรรยากาศอะไรก็ว่ากันไปเป็น P เกตอะไรก็ว่ากันไปนะครับถ้างั้นข้อนี้จบเรียบร้อย เคลียร์นะครับ คืออย่างนี้ ถ้าดูจากข้อมูลที่ได้คำตอบข้อนี้นะครับก็คือ น้ำเนี่ยมันจะมีความดันที่ลดลง แต่มันจะมีความเร็วที่เพิ่มขึ้น ก็คือไอ้ความเร็วของน้ำเนี่ยมันมาจาก เขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนหัวก๊อกที่มันเล็กอ่ะ น้ำก็จะไหล ส่วนแรงดันของมันเนี่ยแรงดันของมันจะลดลงที่มันลดลงเพราะจริงๆแล้วมันมีผลต่อความสูงของน้ำเพราะน้ำเนี่ยเวลามันจะดันขึ้นสูงที่ที่สูงขึ้นอ่ะแรงดันก็จะลดลง นะครับแต่ว่าขนาดท่อที่มันต่างกันเนี่ยมันจะทำให้เกิดความเร็วของน้ำที่มากขึ้น นะถ้างั้นตรงนี้เป็นหลักสมดุลนะครับของแบร์นูลี่อยู่แล้วเป็นหลักสมดุลของแรงดันนะครับที่เกิดณในตำแหน่งต่างๆนะ อ่ะเรียบร้อยนะครับถ้างั้นข้อนี้ไม่น่ามีปัญหานะครับข้อนี้เป็นพื้นฐานให้ดูว่ามันมีความแตกต่างระหว่างความเร็วของน้ำระหว่างความสูงของน้ำแล้วก็มีผลไปถึงของความดันของน้ำด้วยนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ข้อนี้เคลียร์เนาะ อ่ะขยับให้ดูนิดนึงนะครับข้อนี้ โอเคนะครับเรียบร้อยข้อนี้ไม่น่ามีปัญหานะครับ